แนะสามวิธีดูธนบัตรปลอม สัมผัส ยก ส่อง พลิกเอียง ตำรวจสอบสวนกลางแนะนำวิธีสังเกตและตรวจสอบธนบัตรปลอมง่ายๆตามขั้นตอนนี้ หนึ่ง สัมผัส โดยกระดาษธนบัตรของจริงจะมีความทนทาน ไม่ยุ่ยง่าย เมื่อจับจะต่างจากกระดาษทั่วไป และลายพิมพ์เส้นนูนจะคมชัด และคำว่ารัฐบาลไทยเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วจะสะดุด สอง ยกส่อง ธนบัตรของจริงจะมีลายน้ำที่ชัดเจน มีตัวเลขชนิดราคา รูปลายไทยที่โปร่งแสงเป็นพิเศษ ลวดลายด้านหน้าและด้านหลังจะซ้อนทับสนิทกัน สาม พลิกเอียง ธนบัตรจะมีตัวเลขแฝงตามชนิดราคาซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์ และตรงลายดอกประดิษฐ์ เมื่อพลิกธนบัตรจะพบประกาย มีตัวเลขซ่อนอยู่ แถบสีต่างๆ เมื่อพลิกเอียงสีจะเปลี่ยน และมีตัวเลขซ่อนอยู่ รวมถึงแถบฟลอยด์สามมิติ และลักษณะพิเศษใต้รังสีเหนือม่วง ตำรวจสอบสวนกลางขอเตือนว่าการทำปลอมธนบัตรขึ้นมา และการสั่งซื้อมาใช้ ผู้ผลิตเสนอจำหน่ายจะมีความผิดตามกฎหมายอาญา ต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สี่แสน บาท หากพบเบาะแสการจำหน่ายหรือผลิตธนบัตรปลอม สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ อินบ็อกซ์ เพจตำรวจสอบสวนกลาง หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ